ซึ่ง position ก็กว้างขวางดี
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตหลักๆตรงนี้ เอาให้เปิดกระจกในลิงเข้า
เข้ามาเลยต้อนรับ ไอ้เหี้ยวันนี้ จบโคตรพีกอะ มึงไม่ใส่เอฟเฟกต์แบบพามพาม
วันนี้เราจะลงไปประชุมที่ประจวบแล้วก็จะมีบวงสรวงในวันที่ สิบเจ็ด แต่ว่าวันนี้เราออกมาเป็นคนละคันทางบอสแล้วเนี่ยคุณซุปเนี่ยเขาออกมาก่อนตอนนี้คือยังมาไม่ถึง ตอนนี้เรามารถเตอร์แล้วซึ่งมีปัญหาคือก้านที่ใส่น้ำมันเกียร์เนี่ยมันหลุดหายเราเลยต้องขับเข้ามาในตัวเมืองชะอำเพื่อหาศูนย์ฮอนด้าซึ่งเจอแล้ว แต่มาถึงปุ๊บศูนย์บอกก้านไม่มีต้องรอสั่ง ตอนนี้เราก็เลยว่างเราก็เลยจะมาเซตได
ขึ้นเร็วนะ ขึ้นดีเลยอ่ะ เวลาออกนอกเลนมันพยายามดึงเข้ามา
ใช่ค่ะ
พี่แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราตั้งใจจะเลี้ยวออก
ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวมันจะไม่มันจะไม่ขึ้น
มันจะไม่หน่วง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันหน่วงแล้วเราขืนอ่ะมันก็ได้แค่แป๊บเดียวมันก็จะปล่อย
กล้องอันนี้มีแค่เลี้ยวซ้ายถูกไหมพี่
ใช่ค่ะ
แล้วเลี้ยวขวาทำไงครับ
ก็
หันไปมองดิ
ใช้ได้แรงแรงแรงใช้ได้
แค่นี้เหรอ
ก็ เงียบนุ่ม เงียบนุ่มแรง ช่วงล่างไม่รู้ไม่ได้โยกเมื่อกี้เขานั่งมาด้วยกันเลยไม่ได้โยก อ๋อคือมันไอยางมันสึกมันเสื่อม
ใช่มันโดนความร้อนหน่อย มันก็เลยแบบแข็งมันก็หดตัว
จุดเสื่อมว่าที่พวกนี้พอเราโดนความร้อนนานนะครับมันจะหดตัวแล้วมันจะกระเด้ง
อ๋อ
แต่นี่ผมแก้ไว้ให้แล้วนะแต่ว่า
เออ
คือยังไงก็ต้องสั่งมาใหม่ อยู่ไหนวะ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สรุปไม่นอน
ไอ้เหี้ยวันที่อะไร เอาเล่นของแท้ จบโคตรพีกอ่ะ มึงไม่ใส่เอฟเฟกต์แบบพามพามพาม เพราะว่านายขับรถแรงเหมือนกันเนี่ยการเกียร์กระเด้งออกมาเลยนะ
มันกระเด็นได้ยังไงวะ
แต่มันไม่เห็นจริงๆนะเว้ยเหี้ย
เราว้าไปทีประจวบเลยครับไป เจ็ดเท่
อยู่เป็น
ตอนนี้ก็ถึงที่ตัว จังหวัดประจวบนะครับที่จะจัดงานแข่งนะครับ พี ที Racing Series นะครับก็เราก็ไปเก็บกระเป๋าแล้วก็เช็คอินที่โรงแรมมานะครับแล้วก็ ประชุมนิดหน่อยว่าพรุ่งนี้จะมีแผนอะไรบ้าง คือเราจะไปดูสนามรอบๆว่าจะต้องติดกล้องตรงไหนติดป้ายโฆษณาตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วก็มาหาอะไรกินที่ร้านอาหารเพลินสมุทรนะครับ ก็ยังไงไปดูต่อนะพรุ่งนี้นะครับ เช้าวันที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวจะประชุมแล้วก็แยกไปว่าทีมไหนไปกับทีมไหนนะครับ ส่วนผมก็จะไปเดินดูว่าจะต้องวางกล้องตรงไหน มีมุมถ่ายตรงไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปไปติดตามกันครับว่าตอนที่เดินรอบสนามครับ
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนาม พี ที ประจวบ เอฟ ซี ก็คือโซนตรงนี้จะเป็นโซนของอีเวนต์หมดเลย
ซึ่ง position ก็กว้างขวางดี
ซึ่งเวทีตรงนี้เราจะจัดเป็นรับรางวัลตอนช่วงเย็นนะครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตหลักๆตรงนี้
ใช่ครับ ตรงที่ติดเสาสูงๆเนี่ยนะครับ จะเป็นเวที main ที่วางไว้คร่าวๆนะครับ มองตรงไปนะครับ ปีกซ้ายแล้วก็ฉีกขวาออกมาก็จะเป็นเต็นท์ของผู้สนับสนุนเนาะว่าเป็นพวกมาออกบูธออกค่ายต่างๆ ลึกลงไปข้างหลังน่าจะเป็นส่วนของสันทนาการแล้วก็อาหารแล้วก็พวกสินค้าจับจ่ายโอท็อปต่างๆของทางจังหวัดครับ
ขึ้นแล้วครับเนี่ย
ตึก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 
ไม่เราจะไปไหนกัน
เราจะไปไหนอ่ะ
พาพี่แบงค์ไปไงพาพี่แบงค์พี่แบงค์มาแล้ว
พาพี่แบงค์ไปพี่แบงค์คือตากล้องนะครับ เราจะพาพี่แบงค์ไปดูเส้นสนามว่าเป็นยังไงแล้วก็มุมถ่ายรูปอยู่ตรงไหนบ้าง
นู่นมึงไปถ่ายลิงนู่นนี่
นี่เหรอ
ไอ้ให้เปิดกระจกเลยลิงเข้า
เข้ามาเลย ต้อนรับ
อันนี้นี่โค้งเลยนะพี่ป้อย ที่ซุป
โค้ง
ซุปตั้งอ่ะ
แม็กซิตรอนจ้า
งั้นก็ตามกฎก็คือกะเลี้ยวเสร็จแล้วเข้ามาประมาณเมตรหนึ่งเพื่อความปลอดภัยขึ้นสูง ขึ้นสูงสามสามชั้นแล้วถ่ายกลับเข้าไปถ้าภาพแนวกว้างออกสตาร์ทเป็นกลุ่มอาจจะเห็นวัดอยู่แล้วก็เป็นทะเล นั่งร้านตัวแรกครับตั้งตรงนู้นเอาสตาร์ทถ้าเราเอาสตาร์ทมาตั้งตรงเนี้ย ผมว่าไอ้ลายที่เขาเล่นเขา racing line ที่จะเลี้ยวขวาเข้าตรงเนี้ยครับมันจะกลายเป็นแถวตรงแล้ว
อืม
แต่ว่าตรงเนี้ยถ้ามาตั้งจุดตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่ถ่ายเพื่อเข้าแถวเตรียมที่เขาโค้งหนึ่งว่าน่าจะได้ภาพที่ออกสตาร์ทแล้วเป็นหมู่แม้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่งออกออกจากเส้นสตาร์ทแต่พอตรงเนี้ยถ้ามาตั้งเอาจุดจุดที่สองตรงเนี้ย มันเป็นโค้งขวาหักศอก ซึ่งตามลายแล้วอ่ะทุกคันต้องแย่งกันที่อยู่ซ้ายสุดเพื่อจะตีวงเข้า
อืม
ภาพที่ได้มาคือเป็นรถไฟอ่ะคือต่อท้ายกัน
อ่า
ก็คือ
ไม่ไม่ไม่เห็นเป็นแพอย่างนี้
ออกมา
มันจะกลายเป็นเส้นตรงลึกลงไป
อืม
สมมติตั้งตั้งตั้งนั่งร้านให้ผมถ่าย ให้มีระยะ run off ที่แบบรถมันเผื่อทะลุ แล้วผมก็อยู่ถ่ายแล้วถ่ายกลับเข้าไปอะครับ มันจะได้รถเป็นแถวตรงลึกๆ แล้วก็เห็นวัด ภูเขาภาพกว้าง ถ้าถ่าย close up ก็จะได้เป็นรถวิ่งเป็นเส้นตรงในรอบต่อไป
ใช่
แต่รอบ
อืม
รอบที่ ออกตัวเฉพาะออกตัว ผมว่าตรงนู้นน่าจะสวยกว่า รถมันกำลังจะแบบ ชิงเพื่อจะแบบ
ไอจุดจุดแรกใช่ไหมครับ
จุดแรกใช่
จำจุดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอก
เดี๋ยวบอกอีกทีก็ได้ครับ
แซมอีกที บอกอีกหลายที่เลยแหละ
วันนี้ผมก็ครั้งแรกเดี๋ยวผมก็งงๆ
เออ ก็จะแค่คร่าวๆวันนี้มาพามาชม นกชมไม้กันเฉยๆ
หลังจากที่เมื่อเช้าเราไปบวงสรวงกันมานะครับ ก็อาจจะแบบไม่ได้มีพูดอะไรมากครับ เดี๋ยวเรามีบรรยากาศขึ้นให้ดูครับ
โอสถจากพระบุรพา อันพร้อมด้วยเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าทอดสุสวาทพระเท้าเจ้าตลบที่พระภูมิพระภูมิ ซึ่งเป็นบุรพาผู้คุ้มครองผู้ปกครองถิ่นนี้เดิมแต่ก่อนที่ชาวไม้เป็นผู้ฝักใฝ่เริ่มแรก
ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าครับว่าเราจะมาอัปเดตสนามยังไงบ้างติดตามดูนะครับ แต่อย่าลืมครับสนามที่จะถึงนี้ก็คือพีระครับในเดือนตุลาครับ วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ครับยังไงฝากติดตามด้วยครับ อาจจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมครับ แต่ว่าสามารถติดตามได้ที่ทางไลฟ์ของทางเพจ พี ที เองนะครับผมครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ